สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ พี่โหน่งก็พาเพื่อนๆมาทาน Roast นะคะ Sunday Roast แล้วก็ร้านเนี้ยเปิดมานานมากแล้วนะคะ ชื่อ Rose of York นะคะ อยู่ใกล้ๆ Richmond นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะมี แล้วแต่เราเลือกนะคะ พี่โหน่งเลือก turkey กับหมูนะวันนี้นะคะ เป็นแฮมหมูแฮมนะคะ แล้วก็ผักก็จะมีให้เราเลือกแล้วแต่เราอยากจะเลือกเลยเนาะ นะคะ อันนี้เป็น turkey นะเราก็ราดด้วย gravy sauce ก็เป็นอาหารที่คนอังกฤษทานกันนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เขาเรียกว่า Sunday Roast นะคะ ก็บางคนชอบเนื้ออบก็ทานเนื้ออบนะคะ บางที่ก็จะมี lamb ด้วยนะคะ คือเนื้อแกะนะคะ พี่หนุ่มไม่ทานเนื้อแกะนะ วันนี้ก็ไม่อยากทานเนื้อด้วยนะคะ ก็เลยทานเป็น turkey นะคะ กับหมูอบนะคะ เป็นอาหาร traditional นะคะของคนอังกฤษนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ที่จะมาทานกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนะคะ ร้านนี้นะคะเปิดมานานมากแล้วนะคะ ชื่อ Rose of York นะคะ อยู่ที่ Richmond นะคะ Borough of London Borough of Richmond นะคะ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำเทมส์นี่เองนะคะ ก็อย่าลืมมานะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่นะคะ หรืออาหารนะคะที่ นักท่องเที่ยวมานะคะ ก็พลาดไม่ได้นะคะ ต้องมาทานนะคะสำหรับคนไทยที่ชอบรสจัดนิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องแอบติดนะคะ น้ำจิ้มนะคะ พริกอะไรต่างๆมาเองนะคะ เล็กๆน้อยๆเป็นซองนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเป็นพวก ซอสต่างๆให้ด้วยนะคะ เป็น brown sauce นะคะ เป็น ketchup เป็น apple sauce นะคะต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่โหน่งต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ